แต่ล่าสุดเอาเรื่องของไก่แล้วก็เนื้อไก่ก่อนนี่ หลายคนตอนนี้ก็ทานกันเยอะนะเพราะอะไรครับเพราะเนื้อหมูแพงไง ก็มาทานไก่ แต่บางคนเป็นเกาต์อย่างผมเป็นเกาต์เนี่ยผมทานไม่ได้สัตว์ปีกทานไม่ได้นะฮะก็ต้องทานหมูต่อไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของไก่แล้วก็เนื้อไก่แล้วก็สินค้าควบคุมครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับรอบนี้เนี่ยครม.ก็เห็นชอบสินค้าควบคุมเนี่ย ห้าอย่าง สี่อย่างแรกเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ปีหกสี่ด้วยนะก็มีหน้ากากอนามัย ใยสังเคราะห์ที่เอามาใช้ทำหน้ากากอนามัยนี่แหละท่านผู้ชมครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพมือ ก็คือพวกน้ำยาฆ่าเชื้อเจลแอลกอฮอล์ล้างมือต่างๆนี่แหละ ซึ่งเป็นสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพในยุคแบบนี้ เรื่องโควิด สิบเก้า นะเรื่องของ Universal Prevention ในการป้องกันตนเองเนี่ยสวมหน้ากากหมั่นล้างมือเพราะฉะนั้นเป็นของจำเป็นนะครับเศษกระดาษหรือกระดาษที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้รีไซเคิลต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็คือไก่แล้วก็เนื้อไก่นี่แหละ ที่เด่นๆเลยในส่วนของผู้ค้าแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงไก่ ที่เลี้ยงไก่เกิน หนึ่งแสน ตัวเนี่ยนะครับและโรงชำแหละไก่เกิน สี่พัน ตัวต่อวันถือเป็นรายใหญ่เนี่ยนะครับต้องแจ้งปริมาณสต็อกต้นทุนทุกเดือนนี่ แจ้งต้นทุนเลยนะครับว่ามีค่าอาหารค่ายาอะไรเท่าไหร่และมีสต็อกอยู่เท่าไหร่ นะครับทุกเดือนภาครัฐก็จะได้เช็คได้โดยตลอดเห็นไหมครับตอนนี้พอบอกเนื้อหมูแพงเนี่ยต้นทุนเรื่องต้นทุน นะครับค่าอาหารค่ายามันแพง สองก็คือมันตายเยอะทำให้มันมีน้อยเรื่องสต็อกเพราะฉะนั้นต้องแจ้งทุกเดือนภาครัฐจะได้รู้เลย ว่าตอนนี้ไก่นะที่มีอยู่มีเท่าไหร่ เลี้ยงอยู่เท่าไหร่ชำแหละแต่ละวันเท่าไหร่ ต้นทุนด้วยสองด้านเลย โรงผลิตอาหารสัตว์ก็ต้องแจ้งต้นทุนและปริมาณการผลิตแล้วก็สต็อกด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะเพราะอย่างที่ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆก็บอกต้นทุนเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของอาหารสัตว์นี่แหละเพราะฉะนั้นโรงผลิตอาหารต้องบอกว่ามีต้นทุนเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่สต็อกอยู่เท่าไหร่ ของจะต้องไม่ขาดตลาดว่างั้นเถอะจะได้ไม่เป็นข้ออ้างในการขึ้นราคา และการปรับราคาต้องขออนุญาตกรมการค้าภายในหลักเกณฑ์นะครับว่าเอ๊ะ สินค้าหรือบริการตัวไหนที่จะมาควบคุมเนี่ยอย่างแรกคือจำเป็น นะต่อการครองชีพ สินค้าอุปโภคบริโภคข้าวสาร อาหารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จำเป็นต่อการครองชีพช่วงนี้เนี่ยครับเรื่องหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ก็จำเป็นต่อการลงชีพในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเพราะฉะนั้นก็เข้ามาอยู่ในหมวดของสินค้าควบคุม เป็นปัจจัยการผลิตต่อเนื่องต้นทุน จะเลี้ยงสัตว์ จะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็ต้องมีต้นทุนเรื่องของค่าอาหาร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัย ต่อเนื่อง สภาพตลาดไม่มีการแข่งขันเท่าที่ควรหรือเรียกง่ายๆว่าผูกขาด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มีรายใหญ่อยู่เจ้าเดียวเพราะฉะนั้นเจ้าเดียวครองตลาดร้อยละเกินร้อยละห้าสิบร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย เขาจะกำหนดทิศทางราคายังไงก็ได้เพราะมันไม่มีการแข่งขัน มันจริงๆมันเข้าสู่หมวดของสินค้าแบบผูกขาด ซึ่งโดยปกติ นะการตลาดที่เขาให้ผูกขาดจะให้ผูกขาดก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคค่าไฟประปาอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของการค้าการขายในทั่วๆไปเนี่ยถ้าผูกขาดเนี่ยราคามันก็จะไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก็เป็นสินค้าควบคุม ลงทุนสูงทำให้มีนะครับผู้ค้ารายใหม่ๆเข้าสู่ตลาดน้อยเพราะจะลงทุนทีมันเยอะมากกว่าจะคุ้มทุนก็ไปลงทุนด้านอื่นดีกว่า รวมถึงราคามันเคลื่อนไหวบ่อย บางทีก็ขึ้นผิดปกติและ เช็คสต็อกแล้วเออมันเริ่มขาดแคลนนี่เห็นไหมฮะ ขาดแคลนก็เดี๋ยวอาจจะเสี่ยงต่อการ ปรับราคาสูงขึ้นอีกและได้รับผลกระทบจากราคาตลาดโลกมากผันผวน ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับราคาต้นทุนในประเทศเลยนะครับเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเพราะมันไปอิงกับราคาตลาดโลกมาก